สวัสดีจ้าคุณลูกค้า เสื้อคอกลมแขน3ส่วนลูกไม้ฝรั่งเศสลายดอกฉลุสีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีครีมคุณลูกค้าใส่กับผ้าถุงสีแดงเลือดหมูคุณลูกค้าสีคือแบบ เข้ากันเลยคือสวยเลิศมากคุณลูกค้าเนี่ยนะคือการใส่เสื้อผ้าคุณลูกค้า มันอยู่ที่เราเลือกงานสมมติงานแบบนี้ใช่ไหมคะใส่กับสีผ้าถุงป้ายแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะเสื้อนะคะ 1,300 บาทมีตั้งแต่ไซส์38ไปจนถึงไซส์50เลยนะคะ38 40 42 44 46ราคาตัวละ 1,300 บาทถ้าไซส์48กับ50ราคาตัวละ 1,600 บาทผ้าถุงผืนละ490 บาทจัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ 1,700 บาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ฟรีคุณลูกค้าจ๋าเนี่ยแบบนี้เลยแล้วสวยแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือใส่กับผ้าถุงป้ายนะคะชุดละ 1,700 บาทแต่ถ้าเราใส่กับผ้าถุงหางปลาก็จะสวยเลิศไปอีกแบบนึงคือเสื้อมันทรงสวยใส่อย่างไรก็สวยเดี๋ยวแม่ค้าใส่กับผ้าถุงหางปลาให้ดูนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะเนี่ยถ้าเราใส่กับผ้าถุงหางปลาคือสวยเลิศแบบนี้เลยคุณลูกค้านะคะเนี่ยคือมันอยู่ที่การใช้งานของเราคุณลูกค้าจ๋าถ้าเราอยากหรูอยากเลิศเราก็ใส่เป็นหางปลาไปนะคะดูไฮโซไฮโซนะคะหรือว่าถ้าลูกค้าอยากจะใส่เป็นผ้าถุงป้ายก็ดูเรียบร้อยน่ารักนะใส่ได้หลายๆงานคือเสื้อมันทรงสวยใส่กับอะไรก็สวยเรามีผ้าถุงอยู่ที่บ้านแล้วเปลี่ยนเสื้อหน่อยนึงเวลาไปงานวันหน้าก็เปลี่ยนเสื้ออีกสีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือสีเดิมๆซ้ำๆเดิมๆเราก็เบื่อใช่ไหมคะตัวนี้เราใส่หลายรอบแล้วใส่ 2-3 รอบเราก็อยากได้ตัวใหม่สลับบ้านนี้เคยใส่สีนี้ไปละสลับสีคือเรามีเยอะนะมันมีความสุขมากกว่าเพราะผู้หญิงเรานะคะหมดเลยเสื้อผ้าไม่ได้แต่งเสื้อสีสวยๆไม่ได้ซื้อไว้เก็บไว้เวลาเราจะหยิบใส่หยิบใส่แม้จะใช้งานทีเสียอารมณ์อยากได้แต่มันใส่ไม่ได้บางทีคับไปบ้างหลวมไปบ้างใส่ไม่สวยบ้างบางทีเก่าไปบ้างนะคะซื้อตัวใหม่ค่ะ 1,300 บาทคือทรงสวยมากน่าใส่สุดๆคุณลูกค้าอย่างนี้นะคะเสื้อที่ร้านทรงสวยทุกตัว เพราะว่าแม่ค้าคัดแล้วคัดอีกกว่าจะเอามาบริการลูกค้าหน้าร้านเราไม่ได้หวังว่าเราจะบริการลูกค้าแค่ตัวเดียวหวังว่าเราจะได้บริการไปตลอดเลยนะคะแค่ลูกค้าเพียงแต่นึกถึงเสื้อผ้าก็แค่นึกถึงร้านดาวบูติกเท่านั้นนะคะดูแลให้ถึงใจแน่นอนค่ะรับรองลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวผิดหวังนะรับรองร้านฉันไม่เคยผิดหวังค่ะคุณลูกค้าจ๋ามีแต่ซื้อแล้วซื้อซ้ำแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อแล้วซื้อซ้ำกันตลอดเลยบางทีลงคลิปปุ๊บ ทันทีเลยนะคะทันทีเลยทันทีเลยนะคะเวลาแจ้งมาก็บอกว่าเสื้อคอกลมแขน3ส่วนลูกไม้ฉลุลูกไม้ฝรั่งเศสลายฉลุนะคะตัวละ 1,300 บาทแจ้งแม่ค้าแบบนี้นะคะจะได้ชัดเจนเพราะว่าแบบแม่ค้าเยอะมาก ลูกค้าติดตามแล้วไปดูในช่องได้เลยแบบเยอะจริงๆขอบคุณที่ติดตามกันมากๆขอบคุณทุกๆหัวใจลูกค้าน่ารักมากๆอยากได้ของดีอยากได้ของสวยเราต้องพยายามคนอะไรที่มันง่ายมักจะไร้ค่าคุณลูกค้าจ๋าอะไรที่พยายามแล้วมันจะสวยและจะมีค่าสำหรับเราลูกค้าท่านใดเห็นค่าของตัวเองอยากได้เสื้อสวยๆเชิญได้เลยนะจ๊ะร้านดาวบูติกยินดีให้บริการค่ะขอบคุณหัวใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่ติดตามกันค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ